ปลื้มปริ่ม เจ็ด ดาราสาวเตรียมคลอดปี หกเจ็ด รับเบบีปีมังกร จะมีว่าที่คุณแม่คนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย เริ่มกันที่มะปรางวิลาการ ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงไปอีกคน หลังจากแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว กับแฟนหนุ่มนายตำรวจสารวัตรชร และล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงได้ออกมาโพสต์ให้พี่ป้าน้าอาได้รู้เพศลูกน้อยในท้องคนแรก ซึ่งได้ลูกชาย ท่ามกลางบรรดาแฟนๆแห่ยินดีกันอย่างคับคั่ง แคทซอนย่า นางเอกสาวคนสวยที่เตรียมเป็นคุณแม่ป้ายแดง และล่าสุดสาวแคทซอนย่าก็ได้ออกมาอัปเดตตั้งท้องลูกสาวได้ สามสิบสี่ สัปดาห์แล้ว ด้วยภาพแฟชั่นสวยสง่าคู่สามีผ่านทางอินสตาแกรมท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่แสดงความยินดีปาหัวใจสีแดงให้พร้อมทั้งคอมเมนต์ชมว่าคุณแม่สวยมากเลยทีเดียว แก้มกวินตา คุณแม่คนสวยที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว และตอนนี้ก็ใกล้คลอดเต็มที่แถมแม่แก้มยังบอกอีกด้วยว่าท้องนี้แพ้หนักมาก แพ้ยันสี่เดือน กินน้ำเปล่าก็อ้วก ทั้งที่ท้องแรกแพ้แค่เดือนเดียว ส่วนกำหนดคลอดคุณหมอบอกว่าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์และต้นเดือนมีนาคมปี หกเจ็ด คงผ่าคลอดเหมือนเดิม แม่แก้มได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับ ใบหม่อนกิติยา นักแสดงสาวจากช่องแปดที่ตอนนี้เตรียมเป็นคุณแม่ป้ายแดง เพราะล่าสุดหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้ออกมาประกาศข่าวดีรับปีใหม่ว่าแฟนสาวใบหม่อนกิติยากำลังตั้งท้องได้สามเดือนแล้ว พร้อมกับโชว์เครื่องตรวจครรภ์ตามด้วยแคปชั่นที่ว่ามีลูกปีมังกร ของขวัญปีใหม่ปีนี้ดีใจที่สุดในโลกเลย ตื่นเต้นมาก นิวนภัสสร คุณแม่ป้ายแดงที่ได้อัปเดตอุ้มท้อง สามสิบสี่ สัปดาห์แล้ว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพที่กำลังอุ้มท้องลูกชาย แปด เดือนกว่า พร้อมแคปชั่นระบุว่า สามสิบสี่ สัปดาห์แล้ว โค้งสุดท้ายแล้วพ่อจ๋า ท่ามกลางคนบันเทิง และแฟนคลับต่างชมความสวยของคุณแม่ที่ไม่โทรมเลยตั้งแต่รู้ว่าท้อง และชมแม่ท้องเนียนใสกิ้งมากๆเลย จุ้ยจีรนันท์เตรียมเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปอีกคนแล้วล่ะครับ หลังจากที่รอคอยมานานกว่า สี่ ปีเต็ม พร้อมเปิดใจว่ากว่าจะได้ลูกคนแรกไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยเรื่องอายุทำให้มีไข่ที่สามารถฝังได้แค่ใบเดียวเท่านั้น และลูกคนแรกเป็นลูกสาวสมใจ พร้อมบอกว่าลูกคนนี้เป็นทั้งปาฏิหาริย์และพรหมลิขิต ด้านคุณพ่อเห่อมาก เตรียมไว้หนวดแต่เนิ่นๆ แถมทำสนามเด็กเล่นเตรียมไว้ให้แล้วนั่นเอง ปิดท้ายกันที่หญิงพลอยชมพู น้องสาวสุดที่รักของสองหนุ่มสุดหล่อก๊อฟไมค์ที่ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่าเธอนั้นได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หกหก ที่ผ่านมา ถึงตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้เจอลูกคนที่สองเต็มที่ เพราะตอนนี้สาวพลอยนั้นก็ท้องโตขึ้นมากๆ ต้องน่ารักจิ้มลิ้มไม่แพ้พี่สาวอย่างแน่นอน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ